สโลใส่สโล ใส่สโลเด้อใส่สโลจะตะเลียนหันใส่สโลเอาสลิงสิครับ เออใส่สโลใส่สโล
ไปไปไป กระตุกกระตุก กระตุกนิดนึง เอาเอา เดี๋ยว เออเออปั๊บครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผม วันนี้ก็เป็นงานแรกนะครับกับการลากจูงนะครับ งานแรกก็เจอสามคันเลยครับวันนี้ วันนี้จะเอาสองคันก่อนนะครับ ไปจ้อยจะเอากุญแจไปถอดเผากลางเลย ถอดเผากลางไว้ถ้าสองคันเลย นี่ฮะไปเดี๋ยวลงไปดูครับวันนี้อยู่ที่อำเภอแคนดงนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แต่ก่อนก็ แถวนี้โอ้โหคนไปหาซื้อรถผม เยอะเลยนะหัวยาวนะครับแล้วก็เขาแต่งกัน ไงง่องเลย นะฮะแต่ทุกวันนี้ก็รถตัดอ้อยก็มาตัด นะฮะทำให้การตัดอ้อยนะ ขอเอาคนตัดนะครับก็เลยไม่ได้ใช้ครับรถหัวยาวนะครับแถวนี้เขาจะแต่งกันตรึมนะฮะแต่งตรึมเลยนะ แถวแคนดงสตึกพวกนี้นะครับป่าอ้อยเยอะเลย ไปถอดเผากลางเลยพี่ นี่ฮะมีสามคันนะครับโอ้โหคันนี้ ดูครับ แล้วก็อีกคันหนึ่ง คันหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะ คันหนึ่งโอ้ จอดนานเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โหเป็นสองร้อยแล้วครับเฟืองท้ายโอ้มีเกียร์กลางด้วยครับตัวนี้นะ เกียร์กลางห้าเกียร์ นิสสัน เนี่ยฮะแบตเตอรี่ไม่ต้องพูดถึงครับรถจอดนะครับ น่าจะไม่มีคนไปใช้แล้วมั้งครับรุ่นนี้แล้วนะครับ เนี่ย ร้านหน้าเดิมครับ แต่ก่อนมันขายได้ดีเลยแหละพวกอ่ะ คานหน้านะครับ คานหน้ากว้าง เนี่ย เป็นลมดูดครับคันนี้ โอ้ยางเก้าร้อยครับมาเลยครับทีนี้นะฮะยางเก้าร้อย เยอะๆเลยนะฮะ หืม ก็ได้กุญแจแล้ว ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นเกียร์ tx ครับนะฮะ เกียร์หัวยาวเลย โอ้ยางครับ มาทีนี้ ถามหากันเยอะเหลือเกินยางนะครับในข้างหลังก็เป็นยางบ้าง ก็พอใช้คู่หน้าแต่สวยอยู่นะครับคู่หน้านะ หกล้อทั้งสามคันเลย นะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่อง หก บี บี นะครับ พวงมาลัยธรรมดานี่ครับ พวงมาลัยหัวยาว เดิมๆเลย พวงมาลัยตัวนี้ไปทำอีแตนเนี่ยโอ้โหเบามากเลยนะครับ เบาเบาเบา อ่าแผงหม้อน้ำสวยครับหม้อน้ำหัวยาว หก บี บี ครับเกียร์ tx คันนี้นะครับเจ้าคุณปู่สามคันเลย คัดซีไม่ต้องพูดถึงนะครับ เชื่อไหมผมถ้าว่ามาเอารถหัวยาวแถวนี้นะครับมีที่เดียวนะครับ <laughs> มาเอาอยู่นี่น่าจะอยู่ประมาณ สิบกว่าคันแล้วครับแถวนี้ผมลากไปตัดนะ แถวนี้นะ เยอะเลย รถหัวยาวโอ้ยังไง หัวยาวหัวหน้าสอนมาที่หลังนะครับหัวหน้าสอน ยังมาไม่ถึงครับ เพราะว่ารถผมแซง ตรงพยักนี่แหละ คันนี้ก็จมเลยครับจมเลยเดี๋ยวเอา เอฟ ซี มาดึงครับ โอ้โหตัวนี้จมเลยครับ คันหน้าเดิมครับ เดี๋ยว <laughs> หัวหน้าสอนเอาคันนี้ครับ น่ากลัวเหลือเกิน คันนี้ อย่างเนาะ ฉลามขาว โอ้โหจะดึงขึ้นไหมเนี่ย จมเลย ตัวนี้ก็คันหน้าเดิมครับ คันหน้าเดิมพวงมาลัยเดิม ลมดูด เกียร์ tx หม้อลมเล็กครับ โอ้ฟูโซ่แปดตันด้วยครับ เนี่ยใครหาฟูโซ่อยู่แปดตัน อืม ยางบ้าง ลายอะ ลายบางก็ตัวนี้เป็นทรงเหล็กไม้เอ้ยเหล็กด้วยครับ ตัวนี้ ได้ตื่มกันไปครับ พื้นไม้ปะเนี่ยโอ้พื้นเหล็กอีกด้วยตัวนี้นะฮะ พื้นเหล็กด้วยครับ แต่ ประหยัดเหล็กเหลือเกิน บางมาก เหล็ก ใช้เหล็กรางหน้าสีแต่ไม่ตั้งด้วยนะนอนด้วย เหล็ก พื้นเหล็กครับคันนี้อีกคันนึง น่าจะให้หัวหน้าสอนมาเอาแล้วครับ ว่าวันนี้มาสองคัน ที่แรกว่าจะลาก สองเลย แต่กลัวเขา ว่าให้ครับ <laughs> ว่าจะลากเอาคันนี้ลากสองคันเลยต่อกันอย่างนี้ครับเอาคนมาห้าคนอย่างเงี้ย <laughs> มันจะโหดเกินครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆก็ไม่ <coughs> พอได้อยู่ตัวนี้ไม่มีสโลครับ ตัวนี้ไม่มีสโล ตัวนี้คัสซีก็ พอได้ครับ มา เดี๋ยวไปรอรับหัวหน้าสอนก่อน โอ้มาแล้วนน มาแล้วมาแล้วโอ้โห ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ รถวิ่ง แปลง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 เดี๋ยว มาชมกันครับหัวหน้าสอนโวยวายแน่นอนแล้วครับ ถ้าออกข้างนอกนี่ต้องโวยวาย ไม่งั้นเขาไม่เรียกว่าหัวหน้าสอน เดี๋ยวเราจะตัดกันชนออกนะ อันนี้นะครับเดี๋ยวมารอดึงนะฮะมาดึงมันจะขึ้นไหม เจ้าคุณปู่ของเรา มาชมภาพเด็ดๆครับ ใน เครื่อง ดับเบิลยู โอ ครับตัวนี้นะฮะคนถามหากันเยอะเหลือเกิน รอจมดิน พ่อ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  เดี๋ยวหัวหน้าสอนโวยวายลงมาโวยวายว้าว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  สายยาสอนนาค <laughs> เดี๋ยวจะโวยวาย ไอ้ตัว เดินหอบด้วยนะเครื่องผม ขึ้นเร็วหรอวะ เดี๋ยวหัวหน้าสอนจะมาตัด เรียกลากมาไหน เฮ็ดจังไดลากบ่ได้ ฮะ เอาสลิงมาดึงสลิงมาดึง โอ้ยขึ้นอยู่แล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> ครับ <laughs> บ่ค่อยว่างบ่ค่อยว่าง ลองดึงดูครับทีนี้
สโลใส่สโล
<laughs>
ใส่สโลเด้อใส่สโลจะตะเลียนหันใส่สโลเอาสลิงสิครับ เออใส่สโลใส่สโล
ไปไปไป กระตุกกระตุก กระตุกนิดนึง เรียบร้อยสลิงขาด เอาเอา แจ๋ว เออ เออปั๊บ
โอ้ได้ห้องได้ดีครับว่ะ
ไปไป
ห้องได้ดีอยู่ ไปไปค่อย
ก็มันเรื่อยๆมันก็ไหลมาเลยตัวห้องดี
เออโอ้ได้ดีครับว่ะห้องได้ดีแฮง
ห้องกับห้องเดียว
ตรงไปตรงไปลิฟต์ตรงไป ตรงไปตรงไป ซ้ายมาซ้ายมาลิฟต์ซ้ายมา ซ้ายมาลิฟต์ซ้ายมา ไปไปไป
ไปยังเขาจะเอาไปนอกผมบอกว่าจังไหน
เออเออไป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 
เห็นดอกเนี่ยมันกระจกเห็นบ่ ฟังเข้าไป หมุนล้อหมุนล้อ เนี่ยเห็นดอกตั้งกลางหมดอ่ะตั้งกลางคนครับ
ตรงไปลิฟต์ตรงไป ไอ้จ้อยไอ้จ้อยแล่นไปหาไอ้สอน ออกนะพี่ได้ไหมออกนะพี่ ซ้ายไปไปซ้ายไป รีบซ้ายไปซ้ายไป ซ้ายไปนิดนึงซ้ายไปนิดนึง ซ้ายไปซ้ายไป คือล้อตรงคือล้อตรงกัน คือล้อตรงคือล้อตรง คือล้อตรงคือล้อตรง ห้องล้อไอ้จอยห้องล้อ ไอ้จอยห้องล้อแม่ พอพอ พอพอพอ เรียบร้อย เกือบสายสลิงขาดครับ มาเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับคันนั้นไม่มีปัญหาอะไรหรอกเดี๋ยวเอาแก๊สไปตัด นะฮะ
หัวรถมันยังโผล่อยู่เทิงมันยังห้อง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับทีนี้นะฮะ ไอ้สอนจะเอารถเอารถไปตัดอันนั้นก่อน เอารถขี่รถเข้าไปตัดคันนั้นก่อน ตัดกันชนแล้วก็ไปเอาเหล็กลากน้ำ คันนี้น่าจะไม่ได้ตัดละมั้งนี่ตัดนิดหน่อยแล้วนี่ มีกันชนอยู่ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายนะครับคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่กาฬสินธุ์ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ